อันนั้นสองเรียญมันใ้ทำมาเดินซื้อซิบคตัวสองเรียนสามเดรียจะมดแล้วขายอันละเรียนเดียวอันละสองเรียนหกิกว่าบาทง่ายนะมาสี่อันก็เลืเต็ม มัดเบ็ไปขายแหละค่อยให้ซีหองเขาเลี้ยงไว้ดูแลมัดมันต้องมัดดีให้เขาเนาะมัดจะได้ก็ะไรจับหลุดจะได้ปลาจะได้ปลาตัวนรงกระลุดหลังสองเหรียนให้พี่น้องเด้อครับ ขายั้งมัดรอบมันสองรอบก็ได้เด้อเขวรุดไว้เขาเ็นมาขี่ไวนี่สองเมาเนประตกเบ็ดนต้องไปซื้อถ้าไม่ซื้อตลาดสองเหรียญปลายมางค้นขายห้าเหรียญนึงมันไปซื้ออนั้นจะล่างรถนั้นจะล่างรถเหรอ่ แ่เนี่ม่เม่เกยะตายไปไหนเมืเอไนั่นมันกลัวมาค่ะมาอะไรกันไม่เลยเออ điên, điên, xem, điên, xem, điên, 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 mặt ตามข้าน้าเนาะเาะนาโหน้นาน้ะน้ะน้อิ้วอิ้วเอาไปขึ้นไปบนไปมันกินแน่น่ะ mặt bếp mặt bếp này cái mặt này. bên nhà ó, ăn à, bên nhau ó với tóc. Ừ. Thì mặt bết này. À Nè. ไว้ลายร้านนี้มีของหลายได้เลยพี่น้องเป็นเบสเป็นอยังโอ้นี่เนี่ลยพี่น้องของเบสเป็นอยังแบบโอ้อันนี้สายสายนี่ทำประดมการที่อยู่ทั้งพุ่นโอหที่นี่อาจจะนี่ที่นี่เนี่น้องๆเอาเต้าอยู่พุ่นเบิดตรงงามๆเพื่อน่ะาเบบอันนี้อันนี้เขาตกให้ได้เบดพี่น้องตกปลาใหญ่นี่วะ มาพี่พงศ์พอเยือเยืออันอันยังปลอมนี่ฮะเขาเติกปลานี่บอกเฮ้ย <ปา S 2> สามกับปลาซิวบานเฮาฮะในปลาเฮลิกเกนนะนอนอโอ้ปลาเฮลิปลาซิมิโอโอ้แม่โนปลาปลาเฮลิงอะไรนะตัวหนึ่งเท่าน,นี้ตัวหนึ่งสาวสองด้านมาเลยนี่คุณอันนี้ก็เยือนี่นี่ นี่มันนี่อะอย่างนี้นี่เอปลาอย่างนี้ฮะเอาไปเทิกปลาบ้างนะพูดนะสัมปลาสัมตัวปลาล่ะพูดนะสัมปลาบ้านเราพูดนะปลาตัวปลาตัวนี้มันสุดสวยดีขนาดน่ะปลาอย่างนั้นใหญ่าใต้ใหญ่ปะพูดนะขอบอือฮึมแมนนี่ก็ปลาอย่างอื่นนะนี่ หนุ่มกันะาเนาะปลาเอเวรคองลายได้ไปน้องตลาดนี่ของนี่สายเบสอันแบบเบสไฟ,รฟรเราได้นี่ของนี่เป็นเกาะเลยพวกนี้มีมีขั้วปลาดิหองขวปาหออันนี้มีเขียงพ่อมีมพ่อมนี่โฮมแมนเขามัดเบสให้พ่อมอยู่ไหนนี่ มียัดไส่อยู่คคแรแองก์ประงามๆของลายขนาดเลยเวทไรประมีแต่เบ็ดงามๆเขนานเลยเนาะสายอันตัวนึงอยู่พนประทั้งนี้นแต่เนาะครบมัดอันที่คองตี่นี้นเลาะหามมีที่อื่นมาไม่อยู่ที่นี่เพราะว่ามันเห็ดเป็นระบบแบบมันหวาน,นไงเหรอ ของเขามั้จะมาแยกบันที่เขาไปซื้อร้านอื่นแม่เนาะอ่ายังอืมนี่แหละตัวนี้พ่อเตียนปอมอันนันะ้นน่ะอันที่ร้องอนะัน่ะแต่ก่อนมันเลาะที่ไหนมีมาได้อยู่ทีน่นี่นั่นนะ่ะผมว่าเหมาะอืมครบอยู่ในมดเลยฟงพอเยอะที่ฮะเอเดียออเดอร์เขาหน่ะว่าตกบปากคิงอ่นนะหนอน้อนาะงครบอยู่ในมดเลย ต้องออเดอร์ก็ได้มาเอาอยู่นี่เ่ยเนี่ยอันต้องออเดอร์อะไรบ้างเนี่ยนเตปลาต๊ปลาคิงอยู่ปลาคิงน้องน้องอจะชมบอปนะเขาเปลาเนใหญ่ใอยู่ในมดเลยปลหงหูามาเดน้องนะเนี่ยเพนั่นเขาใส่มันเบาคนนั่นนะครับดทงในบทางในงน้องเ อันนี้เป็นแนทนี่เขา,เาไปตักใน,น,นี่เขาเขาเริ่มตักแล้วพี่น้องแต่เขาได้ไปตักเลยปีนี้ยังได้จะไปเลยบอกเขาต้องไปเอาใบเลยแต่ใบนั้นได้ฟรีใบฟรีอย่าถูกแนทตักปลาปลาถูเป็นมองเป็นยังเป็นแนทยังมีอยู่ในมัดน้องตลาดนี่ปุตลาดอะไรวะของ นี่เสื้อขั้นลงลงขันนี้แนทเวลาเขาได้ปลาแล้วเราตักมันนะ่ปะปลาเราตักคนก็ยังได้ <c oughs> พอดีคน <c oughs> บอกอ,อย่าตีนั่นที่เขาอยากได้เห็นบอกมันมีขาย,ยอยู่ร้านอื่นได้หนหรอันนี้ใส่ได้เป็นสิบเท่าปีบนแล้วก้อนนี่เป้าเลยอันนี้ในสี่สิบเท่าเห็นบอกเนื้อจับบ้างไหมสี่สิบเท่าจับบ้างไหมนุ่มๆก็มันน,น้อย,นะอยอแล้วยังดี หนีงนออย่างดีตอนบาดมือเขาต้องเอาหกสิบหกปอนปอนเนี่ยนี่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 เขาตกทะเลมาแล้วนี่ฮาริเบิมีอยู่ในมดคุณอ๋อฮารเบิลของพระเจาอาไอย่างต่ออย่างเอาตึกป่าป่าเลือดหันเศร้าเผาก็พอแล้ว ยี่คนละยี่ห่อในแม็กอันตัวนี้อยากอยากแข็งน้อ,กอ,กอกน,อก,นอก,ก็โอเคอยู่แต่คนใส่หลายอยู่ย้ายย้ายติดใจข้าน้อยเด้อเจ้าอยากซื้อมันใหญ่โพดอยากได้โค่นน,น้อยๆนะนจะจะต้องอันนี้กกเราก็เรียนกกเราก็เรียนก,ะ 3, ก็ะซามันก็บาท แคนี้ยังกำลังแปลงพวกเากำลังแปลงอยู่นะหลังยังทันแปลงเดี๋ยนาะเออแล้วเออถ้ามันแปลงหมดแล้วมดก็งามแล้วนี่เออเออพวกล้างนี่กับมดนี่หลังนี่โอ้หลังนี่มัดกว้างๆหลังนี่เออต้องเขล็ดดัดสันใหม่นี่นี่ล่องปลาลงเหรอพงศ์เกือบเกือบพอล้านแล้วนี่นาะอืม สามกบลูกอันเกือบสามกบเพื่อนลูกหิ้มน้ำเหองลูกสาวค่อยพ่นพ่นพนพนระวังลมเนอะขั้นขั้นชั้นหลังใหญ่นี่ก็จะเป็นล้านหมดว่านอนนอนน่เลยเนาะเจนถนนอเนาะที่นี่ชั้นเพื่อนคนลื่นเขาก็ล้างเดียวเดี่เจ้าแล้วเจ้าไป้ฟ้อมมูอยู่นี่นะมีในเพื่อนที่แค่นี้เป็ฆไม่กล้าอยู่จ่ายข้าวก็ได้จ่ายข้าวก็ได้

One, two, three.